เป๊ป กวาดิโอล่าออกมาขอโทษสตีเวน เจอร์ราร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คราวก่อนที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของเรือใบสอทำผิดกฎทาง Financial Fair Play นะครับ แล้วก็มีการพาดพิงไป เละเทะไปหมดเลยนะครับ หนึ่งในนั้นที่เป็นเหยื่อก็คือสตีเวน เจอร์ราร์ดนะครับ ที่โดนเป๊ปได้พาดพิงไปด้วยนะฮะ โดยต้องขออนุญาตย้ำอีกทีนึงนะครับ ที่เป๊ปได้พาดพิงไว้ก็คือไปย้ำเอา ในกรณีของที่เจอร์ราร์ดลื่นนะ ที่เจอร์ราร์ดลื่นในตอนที่แข่งกับเชลซีในเกมนั้นนะครับ แล้วก็เลยซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์ในปีนั้นไปนะครับ เป๊ปก็ได้เหน็บแนมเจอร์ราร์ดในกรณีนั้นไว้ว่าการที่เจอร์ราร์ดลื่นเนี่ยแล้วทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์ในปีนั้นเนี่ยเป็นความผิดของแมนซิตี้ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอะไรๆก็รู้สึกว่าแมนซิตี้ก็เป็นคนผิดไปหมดเลยนะครับ เหมือนกับเป๊ปธาตุไฟเข้าแทรกนะครับ ช่วงนั้นน่าจะเครียดจากอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยพานฟาดงวงฟาดงาไปหมดเลยนะครับ ล่าสุดเขาก็ออกมาขอโทษแล้วครับ แล้วก็ขอโทษว่าเขาทำตัวงี่เง่ามากเลย ไม่ควรที่จะพูดอะไรแบบนั้นออกไปต่อสตีเวน เจอร์ราร์ดเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ควรเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำอย่างยิ่งเลยนะครับ กับการกระทำณตอนนั้น ผมรู้สึกละอายใจจริงๆนะครับ กับสิ่งที่ผมได้พูดออกไป สิ่งที่ผมได้กระทำออกไปนะครับ ในการสัมภาษณ์ชั่วโมงนั้น และเป๊ปก็ยังบอกนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นความเห็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับทางแมนซิตี้ใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ และเขายังฝากขอโทษไปยังครอบครัว ภรรยาลูกๆของสตีเวน เจอร์ราร์ดด้วยนะครับ ที่เขาแสดงกิริยาที่ไม่ดีออกไปในต่อตำนานแห่งสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เป๊ปก็คงรู้สึกว่าอยากจะเขกกะโหลกตัวเองนะครับ ที่หลุดพูดอะไรที่ไม่ควรออกไป ซึ่งมันก็ไม่ควรจริงๆแหละฮะมันเป็นอะไรที่ไม่ควรมากๆเลยสำหรับถ้าถามแฟนหงส์นี่คือมันเป็นอะไรที่แบบ ฝังใจมากๆเลยนะเป็นอะไรที่ฝังใจมากๆกับเหตุการณ์นั้นนะครับ ซึ่งพอไปพูดแบบนั้นเราอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเป๊ปอยู่แล้วเพราะเป๊ปเป็นเก่งนะคุมบาซ่ามาแล้วก็ปั้นเมสซี่ให้เป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้ก็เลยแอบชื่นชมแอบเชียร์อยู่นะครับว่าเขาไปบาเยิร์นแล้วก็ตามดูนะครับแล้วก็พอมาแมนซิตี้อ่ะคู่แข่งก็จริงมันก็ทำแมนซิตี้ได้ดีแล้วก็รู้สึกดีไปกับเป๊ปด้วยนะครับแต่พอเป๊ปมาออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้นี่คือแบบณตอนนั้นนี่เกลียดไปเลยนะฮะก็ถือว่าลูกผู้ชายพอครับทำผิดยอมรับผิดแล้วออกมาขอโทษครับ ก็แข่งกันต่อไป ดูกันต่อไปนะครับเชียร์กันต่อไปในฐานะคู่แข่งที่ดีนะฮะ